I'm not sure if I should go to the party tonight. I'm not sure if this movie is worth watching. เวลาที่ออกเสียงตามพอยอะขอเสียงแบบพริสิล l ่านะคะไม่เอาเสียงแบบมาริวัน <laughs> มาริวันคือเสียงไหนคือ I'm not sure if the movie is worth watching เบื่อไหมถ้าเบื่อเสียงนี้แล้วแบบฉันชอบฟังเสียงฝรั่งของผู้คนเนี่ยลองเปลี่ยนเสียงดู <laughs> ประโยคที่สามพริสิ l ล่าพร้อมค่ะ I'm not sure if I left my keys at home. I'm not sure if I left my if I left my keys at home. ที่สถานการณ์แล้วแบบใส่ความแบบสงสัยเข้าไปด้วยประโยคที่สี่ uh, I'm not sure if I should try that new restaurant. I'm not sure if I should try that new restaurant. สง,ส,งสัยสงสัยอันที่สี I'm not ไม่ใช่ที่สี่อันต่อไป I'm not sure if I have time to finish this project today I'm not sure ทุกคนสังเกตนะว่าการขึ้นลงเสียงเนี่ยมันก็ให้ความหมายเหมือนกันคือถ้าเราแบบ I'm not sure if I should go to the party tonight แสดงความไม่แน่ใจมากขึ้นไปอีกนะคะเสียงไหนที่เราแบบขึ้นสูงอะ่ะม,มันแสดงถึงความสงสัย สงสัยนะ I'm not sure if I should try that new restaurant มันจะกลายเป็นคำถามคำถามให้คนฟังอ่ะตอบว่าเออฉันว่าเธอควรหรือไม่ควรหรือถ้าเราต้องการบอกแค่ความไม่แน่ใจอะเรื่องของโทนอะ่ะ intonation มันก็สื่อนะถ้าจะเล่าแค่แบบเออไม่แน่ใจว่าดีหรือไม่ดีอะ่ะเออเล่าเฉยๆเล่าเฉย,เเฉยก็อ่านธรรมดาแบบที่ครูพอยแชวนี้อะไหนลองพูดประโยค ที่ uh, I have time to finish พร้อมกันแบบถัายเสียงธรรมดา I'm not sure if I have time to finish this project today เราให้ร้อยเพื่อนฟังอ่ะทีนี้ประโยคต่อไปเป็นสร้างคำถามนิดนึงสร้างความสงสัยอยากให้คนฟังเนี่ยไปหา weather forecast ให้เราหาปัญญากรกอ,อากาศให้อ่ะซึ่งลองขึ้นเสียงคาว่า r o oh นะคะคำส,สุดท้ายเสียงสุดท้ายในประโยคไปค่ะ I'm not sure if it will rain tomorrow. I'm not sure if it will rain tomorrow. การขึ้นเสียงก็เป็นทักษะการพูดภาษาอังกฤษที่มันเพิ่มความมั่นใจความไม่มั่นใจเพิ่มความหมายให้เราได้สื่อสารได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะต่อไปค่ะ I'm not sure if I can make it to the meeting on time. I'm not sure if I can make it to the meeting on time. meeting on d o o d เด็ก็ได้หรือถ้าใครไม่สะดวกสำเนียงเมกันก็อ่านเป็นททหารนะคะเป็น meeting meeting เอออันเดียวที่ไม่อ่านก็คือต่อเต่า meeting อันนี้แบบ no oh, no no นี่คือภาษาไทย <c oughs> ด,งดงังนั้นฟรั n นิ่นึง I I'm not sure if I can make it to the meeting on time I'm not sure if this outfit looks good on me I'm not sure if this outfit looks good on me looks good LOOKS GOOD มีเสียงที่ติดกันเนาะแบบสกูดต <Sco ot. S 1> แบบติดกันไปเลย LOOKS GOOD LOOKS GOOD ได้ไหมเออลองทำเสียงติดกัน